สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The PETTO นะครับสำหรับหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาอยากให้เราทำคลิปแมวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอาหารแมวนะครับที่เป็นบาร์ฟนะครับตรงนี้จะเป็นของแบรนด์ Buddy บาร์ฟ นะครับผมตรงนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยสามสูตรตรงนี้จะมีสีจะมีแปะป้ายอยู่ข้างหน้าฮะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับทั้งสามสูตรนี้จะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อพิเศษกว่าปกตินะครับตรงนี้จะเป็นเนื้อกระต่ายนะครับกับปลาคอสนะครับแล้วก็เป็นเนื้อกระต่ายนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อไก่งวงนะครับสามอันนี่สองอันนี้กระต่ายอันนี้ไก่งวงแล้วก็อันนี้ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นเนื้อจระเข้เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวว่าแมวจะกินเนื้อจระเข้แล้วเขาจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมสำหรับของ Buddy บาร์ฟ เนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้าตัว เนื้อแปลกๆอย่างเดียวนะเนื้อทั่วๆไปก็มีนะครับผมสำหรับตรงเนี้ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับจะเป็นเนื้อไก่เออไม่ใช่จะเป็นเนื้อแรบบิทกับปลาคอสที่ถูกที่สุดนะครับสีชมพูอันนี้เริ่มต้น สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับขนาดถุงนึงเนี่ยเจ็ดร้อยกรัมนะครับแล้วก็ภายในถุงเนี่ยเขาก็จะมี แยกเป็นก้อนๆให้นะครับ นี่เป็นก้อนแบบนี้นะครับก้อนละหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีอยู่เจ็ดก้อน แล้วก็เวลาแมวเรากินเนี่ยถ้าอย่างสมมติแมวตัวเดียวเราก็แค่ เอาแค่ครึ่งเดียวให้เขากินนะครับก็คือห้าสิบกรัมต่อมื้อเนาะแค่นั้นก็โอเคละ นะครับอันนี้คือ Premium Selection ทั้งสี่สูตรนะครับส่วนสูตรทั่วๆไปเนี่ย Complete Formula บาร์ฟ เนี่ยก็จะมีอยู่ห้าสูตรด้วยกันนะครับสำหรับตัว Complete Formula บาร์ฟ ก็จะมี Starter นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทอันนี้เป็นเป็นสูตรอะไรนะครับแล้วก็มีไก่มีเป็ด มีเนื้อวัวกับเป็ดนะครับแล้วก็มี Superfood Superfood นี่เป็นอะไรมั่งไม่รู้ลองเข้าไปดูกันที่เพจ Buddy บาร์ฟ นะครับสำหรับเจ้าตัว Complete Formula บาร์ฟ นะครับก็ขนาดเท่ากันเท่ากันกับตัว Premium Selection นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะเจ้าถุงนี้กันใหม่ล่าสุดนะครับเนื้อจระเข้ นี่เหมือนเนื้อไก่เลยอะเออแต่เขาก็ก็ว่ากันว่าเนื้อจระเข้มันจะเหมือนเนื้อไก่นะเดี๋ยวจะมาให้เจ้าโคดี้กับโคซี่รีวิวกัน นะจ๊ะ ว่าเขาจะชอบกันหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราไปทำบาฟกัน สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าบาฟคืออะไรบาฟเนี่ยคืออาหารดิบเป็นอาหารสดนะครับในตัวบาฟเนี่ยก็จะมี ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีทั้งกระดูกและก็เครื่องในด้วยเป็นการเลียนแบบวิถีการกินตามธรรมชาติและก็เหมาะสมกับชีวภาพของเจ้าน้องแมวของเรานะครับแต่ละสูตรอ่ะก็จะมีโปรตีนและสารอาหารที่แตกต่างกันตามเนื้อแต่ละชนิดที่นำมาทำเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะให้สลับหมุนเวียนกันไปนะครับรวมถึงเนื้อแต่ละชนิดเนี่ยการย่อยก็ต่างกันนะครับเช่นเนื้อแดงก็จะย่อยยากกว่าเนื้อขาวเราจึงต้องมีการสลับหมุนเวียนสูตรนะครับเพื่อรักษาสมดุลให้กับร่างกายของน้องแมวเราไม่ควรให้สูตรใดสูตรหนึ่งเป็นเวลานานๆนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เขาขาดสารอาหารบางอย่างหรือก่อให้เกิดการกระตุ้นภูมิแพ้ได้ครับสำหรับแมวนะครับเราไม่ควรจะให้บาฟกับอาหารเม็ดร่วมกันนะครับกระบวนการย่อยของน้องแมวเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย แมวเขาเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ ดังนั้นระบบการย่อยอาหารของเขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ย่อยโปรตีนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแมวจะย่อยอาหารสดได้เร็วกว่า ส่วนอาหารเม็ดก็มีทั้งโปรตีนและสารอาหารอื่นๆนะครับ อาจจะมีแป้งคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนผสม ทำให้ระบบย่อยของน้องแมวเนี่ยจะใช้เวลาย่อยนานกว่า ดังนั้นเมื่อเราให้น้องแมวของเรากินบาฟแล้วก็อาหารเม็ดร่วมกันนะครับ มันก็จะทำให้ระบบย่อยของเขาเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็อาจจะมีอาหารตกค้างในกระเพาะนะครับ เนื่องจากวิธีการย่อยแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้น้องแมวเนี่ยท้องเสียได้
นี่อันนี้เนื้อ ก่อนที่เราจะให้เขากินเนี่ย ปกติอะบาฟเราก็แช่ช่องฟรีซนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะให้เขากินสักหนึ่งคืนเนี่ย เราก็เอาลงมาไว้ที่ช่องช่องแช่เย็นธรรมดานะครับ มันก็จะนุ่ม นะครับ เป็นการละลายไว้นะครับ
When love comes in, oh la la la, love comes in, oh la la la.
ตอนนี้เจ้าโคดี้ เขาก็กำลังอร่อยอร่อยกับเจ้า เนื้อจระเข้นะครับ หกเต็มไปหมด สงสัยชามเล็กไป อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก ดูพุงพุงพุง โอเค ตอนนี้ เราก็ปล่อยเจ้าโคดี้นะครับ ให้เขากินไป พลางๆก่อนนะครับ กับเนื้อจระเข้ของ Buddy บาร์ฟ นะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ลองเข้าไปที่เพจ Buddy บาร์ฟ กันได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ